ครับขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับไม่เจอกันหลายวันนะครับเมื่อวันก่อนนะครับได้มีโอกาสเจอเจ้าจาราโคนะแล้วก็เป็นตัวแรกเลยนะครับหายากยากนะครับผมก็ได้จัดการบันทึกคลิปวิดีโอ มาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผมแล้วก็จับมาสอง ไอ ดี นะครับเจ้าจาราโคเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวิวัฒนาการล่างไปเรื่อยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันหน้าจอแบบงงๆหน่อยนะครับผมในแนวนอนสามช่องนะครับผม ก็เปลี่ยนรูปแบบบ้างนะครับผมอ่านะครับ อีกหนึ่งตัวใหม่ในโปเกเด็กซ์ครับผมเจ้าจาราโคตัวนี้นะครับสวยงามนะโอ้โหอย่างเท่เลยครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าร่างสามเนี่ยจะเป็นยังไงครับแต่ว่า วันนี้ที่ต้องทำสองหน้าจออ่าสามหน้าจอแบบนี้นะครับเพราะว่า ได้ทำการเทรดสองเครื่องนะแล้วก็เครื่องผมมันมีปัญหาในการ บันทึกนะครับคลิปวิดีโอครับเผอิญว่ามีเจ้า เจ้า ไอ ดี นะครับที่เป็น Lucky Trade อยู่ด้วยครับนี่ครับตอนนี้กดไปอยู่แล้วมันค้างๆอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่ครับมาแล้วนะครับเราก็จะไปหา ที่จับได้ล่าสุดกันครับเพื่อที่จะไปหาเจ้าจาราโคมาทำการเทรดแบบ Lucky นะครับผม ติด Lucky Trade นะครับใน ไอ ดี สีน้ำเงินกับ ไอ ดี หลักสีแดงนะครับนี่ครับ ซี พี ก็น้อยมากๆเลย ซี พี ก็กลางๆนะอ่า ซี พี กลางๆแต่ว่า ไอ วี เนี่ยน้อยมากๆนะขออภัยด้วยนะครับนี่ครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับผม ก็ ขออภัยด้วยนะมีลายเด้งขึ้นมานะครับแหมมีแจ้งเตือนนิดหน่อยว่าเย็นนี้รถจะติดนะอ่านะครับผม เอาละครับรอยืนยันอีกนิดนึงนี่ครับมาแล้วครับผมเจ้าจาราโคครับจากห้าร้อยนิดๆจะขึ้นเป็นหกร้อยสามสิบหกเลยนะครับผมมาดูกันครับว่า ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะมีตัวไหนที่ ไอ วี สวยๆหรือเปล่านะครับ Lucky Trade โปเกมอนเจ้าจาราโคครับผม แล้วก็เป็นหกร้อยยี่สิบสี่ครับใน ไอ ดี หลักแล้วก็เป็นหกร้อยยี่สิบสี่เหมือนกันครับใน ไอ ดี สีน้ำเงินครับโอ้โห แปดสิบ ปลายๆเลยนะครับผม ตัวนี้อู้ตัวนี้ไม่ถึงแปดสิบเลยครับเนี่ย ไอตัวนี้ไม่ถึง ไม่ถึงเก้าสิบ แปดสิบกว่าๆเหมือนกันนะโอ้ใน ไอ ดี หลักนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจัดการไปวิวัฒนาการล่างกันเลยดีกว่านะครับผมแม่เสียดายนะครับที่ น่าจะมีติดฟุกฟุกร้อยสักหน่อยนะอ่ะ มาครับเจ้าจาโรโคครับจะวิวัฒนาการร่างสองโดยใช้นะครับ อ่า candy นะครับทั้งหมดโอ้ยี่สิบห้า candy เลยครับก็มีวิธีเดียวครับต้องใช้ อ่ Rare Candy นะครับในการวิวัฒนาการร่างซะเลยนะครับ มันหาจับยากจริงๆนะครับ ส่วนตัวผมนะ ท่านอื่นอาจจะเจอบ่อยๆก็ได้นะเผื่อเจอจุดเกิดมันอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เมื่อกี้ลองกดดูครับว่า ซี พี สูงถึงไหนนะครับ ก็ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมเอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมา ก็ทำการอัพ candy มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ ยี่สิบห้า candy แล้วนะครับ เราจะทำการวิวัฒนาการเลยนะครับผมจากเจ้า อ่า เอาละครับขออภัยด้วยเสียงหายไปนิดนึงนะครับ เจ้าจา ตัวเล็กเมื่อสักครู่นี้นะครับ กลายเป็นเจ้าจารังโกตัวใหญ่นะครับ <laughs> ชื่อมันไม่ต่างกันเลยนะครับ จารังโกนะครับผมโอ้หนึ่งพันกับอีกเก้าสิบสองนะ แล้วเราก็ขาด candy นะครับอีกหนึ่งร้อย candy นะ <laughs> โอ้โห เอาละครับ ลูกอมไม่เพียงพอเราก็ต้องกลับไปหาที่ไม่ใช่อันนี้นะครับผมกลับไปหาที่กระเป๋าครับ แล้วก็ทำการเพิ่มนะครับ โดยใช้ rare candy นะครับผมหรือลูกอมประหลาดนั่นแหละนะครับแหมลูกอมสายลุงนะอ่าบางคนก็เรียกว่าลูกอมสายลุงนะครับ เพิ่มไปเลยนะครับ เกินไว้หน่อยนะเอาไว้ power up นะครับ <laughs> จาก หนึ่งพัน กับอีก เก้าสิบสอง นะครับ จะกลายเป็น สองพัน กว่าแน่นอนนี่ครับ สองพันสิบห้า เลยนะครับผม อ่าเจ้าจารังโคจารังโกนะอ่าตัวร่างสองนี่นะครับผม <laughs> ถึงขั้นกับลืมชื่อแล้วชะงักไปเลยครับผม โอ้โหเอาละครับ ยังงงๆกับหน้าจอแบบนี้อยู่นะครับผม <laughs> ไม่รู้จะใส่อะไรตรงไหนบ้างนะครับผม โอ้โห อย่างเท่ครับ จารารังกาครับผม โอ้โหชื่อนี้ก็แบบอารมณ์แบบสไตล์แบบ <laughs> รุมบารุมบ้าหน่อยนะครับ จารารังกาครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับอู้ power up ได้อีกนิดหน่อยนะครับ ใช้ Stardust เพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีก ห้าสิบ Stardust เองนะครับผม อ่า power up ใช้สาม candy น่าจะ power up สัก สองสาม ทีได้นะครับผมเอาละเดี๋ยวเรา power up กันหน่อยสักนิดดีกว่านะครับ โอ้โหพอสองพันห้าร้อยนี่ใช้ candy เยอะพอสมควรเลยนะครับแหมผมได้แค่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เองนะครับแหมไม่แตะ สองพันห้าร้อย ดีเท่าไหร่นะครับเอาละครับวิวัฒนาการร่างเพิ่มนะครับได้อีก สาม ครั้งนะครับผมใช้ทั้งหมด เก้า candy ครับ ซี พี ก็จะขึ้นไปอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับผมเอาละครับ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ คงต้องขอลาไปก่อนเลย กับเจ้าจารารังกาตัวนี้ครับ สวัสดีครับ